นี่ที่แกตามฉันมาเนี่ยเพราะแกอยากได้ตังค์ใช่ไหม
ได้
งั้นเอาตังค์นี่ไปเลยฉันให้เอาไปกินข้าวเอา เอาไปดิ ใครมาทำซองเงินตกไว้แถวนี้วะ หรือว่า จะเป็นเพราะที่เราให้เงินไอ้ขอทานนั่น
คนคนนี้เหรอคะที่บริจาคเงินให้ฉัน
แต่ว่า ตอนนี้เขาจะขอเงินคืนแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าได้เงินจากผู้บริจาคใจบุญ คุณเดียก็จะได้รับการผ่าตัดแล้วกลับไปเดินได้
โอ้ย ไหลวะเนี่ย ไปสมัครงานที่ไหนอ่ะ เขาก็ไม่รับ มันเกิดอะไรขึ้นวะ น่าเบื่อ เอ้ยโอ้โห โอ้ย เฮ้ย ใครวะ ไอ้ไอ้หมาลอบกัด เก่งจริงมึงก็ออกมาดิวะ เฮ้ย กระป๋องมันจะลอยโอ๊ย เฮ้ย มึง มึงไอ้เลวเนี่ย <laughs> ไม่ต้องมาแกล้งหลับ เนี่ย แกเตะกระป๋องโดนหัวฉันใช่ไหม
กระป๋องอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง
โอ้โห แถวเนี้ยมีแค่แกกับฉันถ้าแกไม่เตะแล้วใครจะเตะวะฮะ
ก็บอกไงว่าฉันไม่ได้ทำแกจะทำเองหรือเปล่า
ใครจะบ้าทำแบบนั้นวะฮะ
แกไม่เคยได้ยินเหรอ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ ถ้าให้ฉันเดานะ แกคงเตะกระป๋องไป แล้วกระป๋องมันก็ย้อนกลับมาใช่ไหมล่ะ
ฉันเตะกระป๋องอะใช่ แต่กระป๋องมันจะลอยกลับมาโดนหัวฉันน่ะมันจะเป็นไปได้ไงถ้าเกิดไม่มีคนเตะ
มาเตะกระป๋องมันทำไมล่ะ แต่งตัวก็ดูดีนะ ทำตัวแปลกๆ
เนี่ย ไอชีวิตฉันมันจะเป็นยังไงมันก็ช่างเถอะ ยังไงชีวิตฉันมันก็ดีกว่าแกแน่นอน ตอนนี้ฉันเพิ่งจะเรียนจบและกำลังจะหางานดีๆทำ ไม่เหมือนกับแกหรอก ที่เป็นแค่ขอทานคุ้ยขยะกิน <laughs> อืม <laughs> โอ้ย ใช่ไหม ไอ้ขอทาน <laughs> สะใจจริงๆสมน้ำหน้า แต่วันนี้มันวันอะไรของฉันวะเนี่ยฮะ ไปสมัครงานก็ไม่ได้ ยังจะมาเจอไอ้ขอทานกวนตีน เฮ้ยพี่นี่มันถนนนะพี่กฎหมายนะพี่เฮ้ยพี่พี่ โหยปิดประตูใส่แบบเนี้ยไม่เก่งจริงนี่หว่า
<laughs> นี่ไงล่ะ ที่ฉันบอกว่าแกทำอะไรก็ได้อย่างนั้น แกเตะกระป๋องแล้วกระป๋องมันก็ลอยกลับมา แกสาดน้ำใส่คนอื่น แล้วแกก็โดนน้ำสาดกลับ เข้าใจยัง
ไม่ต้องมาสั่งสอนฉันไอ้ขอทาน อ๋อ นี่ที่แกตามฉันมาเนี่ยเพราะแกอยากได้ตังค์ใช่ไหม ได้ งั้นเอาตังค์นี่ไปเลย ฉันให้เอาไปกินข้าว เอา เอาไปดิจะไม่ต้องพูดมาก โอ้ยสาดมาได้ไงวะเห็นคนไงวะเนี่ยเปียกหมดเลย โอ้ย ใครมาทำซองเงินตกไว้แถวนี้วะ โอ้ย เยอะด้วยอ่ะ เป็นแสนได้เลยมั้งเนี่ย นี่ขนาดฉันแกล้งไอ้ขอทานนั่น ฉันยังเก็บเงินได้ ไหนว่าทำอะไรก็ได้แบบนั้นไง หรือว่า จะเป็นเพราะที่เราให้เงินไอ้ขอทานนั่น และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันได้ย้อนกลับมาเหรอ
ยอดบริจาคเท่าไหร่นะคะ หนึ่งหมื่นนะคะ รบกวนขอชื่อด้วยค่ะ โอเคค่ะ คุณนพรัตน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์
ผมต้องการบริจาคเงินครับ
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
นี่ครับ
โห คุณใจดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เรากำลังต้องการเงินบริจาคอยู่พอดีเลยอะค่ะ พอดีตอนนี้ยอดบริจาคลดลงไปเยอะมากๆ เราก็เลยดูแลคนไข้อนาถาไม่ทั่วถึงเลยค่ะ เออ ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณเซ็นชื่อแล้วก็ยอดเงินไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อะไรของเขาอ่ะ รีบมารีบไปจัง
คราวเนี้ย บริษัทพวกนั้นจะต้องตามตัวเราไปทำงานแน่ๆ ยอดจริงๆ โอ๊ย ทำไมไม่มีใครโทรมาเลยวะ ไม่เห็นจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราเลย โถ่เอ้ยไม่น่าไปหลงเชื่อคำพูดไอ้ขอทานนั่นเลยอะ ที่เราให้เงินไปหนึ่งร้อย แล้วเราเก็บเงินได้มาหนึ่งแสนอะ นี่มันเรื่องบังเอิญทั้งนั้นเลยเหรอวะ
ยินดีด้วยนะคะคุณเดีย
เออเออ คุณ ที่ผมบริจาคเงินไปอ่ะผมขอคืนนะครับ
อะไรนะคะ แล้วตอนแรกคุณมาบริจาคเงินทำไมอะคะ
ก็ตอนแรกผมนึกว่าผมเอาเงินมาบริจาคแล้ว มันจะได้อะไรตอบแทนกลับมานะครับแต่นี่ก็ ผ่านไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับงั้นผมขอเงินผมคืนนะครับ
ใครบอกว่าคุณไม่ได้อะไรล่ะคะ คุณได้ช่วยเหลือคนไข้อนาถาให้ได้รับการรักษานะคะ อย่างผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขารอการผ่าตัดมาหลายเดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีเงินรักษา แล้วฉันก็เพิ่งบอกข่าวดีกับเขาไปเมื่อกี้ ว่ามีคนเข้ามาบริจาคเงินนะคะ
คนคนนี้เหรอคะที่บริจาคเงินให้ฉัน
ใช่ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้เขาจะขอเงินคืนแล้วอะค่ะ
ถ้างั้น ฉันคงไม่ได้รับการผ่าตัด เพราะ ยังเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
คุณเดียรอหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีคนมาบริจาคเงินใหม่ แล้วคุณเดียก็จะได้รับการผ่าตัด แล้วก็กลับมาเดินได้อย่างแน่นอนค่ะ ฉันรับรอง
ขอโทษนะครับคุณ ทำไมคุณเดินไม่ได้อะครับ
เดิมทีฉันก็เป็นแม่ค้าหาบเร่ ขายของเลี้ยงดูแม่แก่ๆกับลูกอายุสิบขวบ วันนั้นฉันกำลังเดินกลับบ้านก็เกิดเรื่อง มีคนเมาขับรถมาชนฉันค่ะ โอ๊ย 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 ขาฉัน โอ๊ยขยับไม่ได้เลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย ฉันต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อรักษาตัว แต่การผ่าตัดก็ใช้เงินมาก และที่นี่ไม่มีงบในการรักษาค่ะ
ลูกชายของคุณเดียอายุสิบขวบ เขาต้องออกจากโรงเรียน เพื่อมาทำงานหาเงิน ไปเลี้ยงดูแม่แก่ๆแทนคุณเดียค่ะ
ถ้าเลือกได้ ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เลย ฉันไม่ได้อยากขอเงินใคร ฉันแค่อยากกลับมาเดินได้แค่นั้นเอง
ถ้าเกิดว่าได้เงินจากผู้บริจาคใจบุญ คุณเดียก็จะได้รับการผ่าตัดแล้วกลับไปเดินได้ ลูกชายของคุณเดียก็จะได้กลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมค่ะ
อ้าว ถ้างั้น ผมไม่เอาเงินคืนแล้วก็ได้ครับ ผมอยากให้ผู้หญิงคนนี้เขาได้รับการผ่าตัดนะครับ
จริงเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณเดีย
เน่ ไหนแกบอกฉันว่าทำสิ่งดีๆแล้วจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาไง ไม่เห็นจะจริงเลย ฉันน่ะไปบริจาคเงินช่วยคน ก็ไม่เห็นจะได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยสักอย่าง
อย่าใจร้อนซิ เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลา ค่อยๆสะสมบุญไป พอโอกาสมาถึง เดี๋ยวแกก็ได้ในสิ่งดีๆกลับมาเอง
เฮ้ย นี่ แกเป็นใครวะ ทำไมพูดจาไม่เห็นเหมือนขอทานเลยอะ
ก็เป็นคนที่เห็นโลกมาเยอะ จนรู้ว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อหรอก เพราะใจร้อน แล้วก็ไม่ชอบการรอ
แต่ฉันก็ไม่คิดจะรอแล้วล่ะ ฉันถือว่าการที่ได้ช่วยคนคนหนึ่งให้เขากลับมาเดินได้ แค่เนี้ย ฉันก็มีความสุขแล้ว
ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆ จริงๆฉันรู้แต่แรกแล้วแหละ ว่าแกเป็นคนดี แต่แค่ไม่มีคนคอยแนะนำแค่นั้นเอง
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ บริษัทรับผมเข้าทำงานเหรอครับ ให้เงินเดือนตามที่ขอด้วยเหรอครับ เริ่มงานพรุ่งนี้เลยเหรอครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยฉันได้งานทำแล้วเว้ย เฮ้ย หายไปไหนไวจังวะ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่านายจะเป็นใครอะ แต่ยังไงก็ ขอบใจมากนะที่มาเตือนสติฉันอะ ต่อไปเนี้ยฉันจะยึดมั่นกับการให้เพราะอย่างน้อยๆอะ มันก็ทำให้ใจของฉันเป็นสุข
จงจำให้ขึ้นใจ ทำอะไรได้อย่างนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถึงจะไม่เห็นผลกรรมในวันนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้ไม่มีจริง
อะไรวะ ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่มารับเขาก็ไม่มารับ เขาก็ไม่มีใครรับเขาไม่มารับ โอ้ยสะใจจริงๆเลยสมหน้า แต่วันนี้มันวันอะไรของมันวะเนี่ย ไอ้เอ้ย แล้วมันไม่ออกด้วยเฮ้ย
แล้วแล้ว
เฮ้ย
มึงไม่เล่นอะไรเว้ย
ไม่มันผูกเลยพ่อมันไม่ มันไม่ได้เป็นแบบ
นี่ไงเทวดามีจริง
โห คุณใจดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ช่วงเนี้ย
โอเคพี่เราเริ่มยืนต่อ
ช่วงนี้หรือตอนนี้ตอนนี้เออ
น้องน้องน้องดีมลองรับต่อไปกลางเลยลูก สี่สามสอง
ลืม
คราวนี้ก็มาอยู่ที่นี่มารักษาตัว
โอเคขอโทษค่ะ
พร้อมค่ะ
คุณเดียรอหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีคนบริจาค
โอเคคุณเดียรอหน่อย
<coughs> เดี๋ยวก็คงจะมี
เดี๋ยวก็มีคนมาบริจาค
คนมาบริจาคใหม่
อ่า
โอ้ยเราไม่น่าไปหลงเชื่อคำพูดไอ้ขอทานนั่นเลยอะ ไอ้การที่เราเก็บเงินเอ้เราให้เงินมาหนึ่งร้อย
ไปนู่นแหละ
โอเคแกเป็นใครวะเนี่ยพูดจาไม่เหมือนขอทานเลย
ก็เป็นคนที่เห็นโลกมาเยอะ ก็เป็นคนที่เห็นโลกมาเยอะแล้วก็อะไรนะ จนรู้ว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้นโอเคไหม
แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่มาเตือนสติฉันอะต่อไปเนี้ย อะไรการให้วะ
ฉันจะยึดมั่น
ฉันจะยึดมั่นการให้ ครับผม